เออ มันยากตรงไหนเนี่ย
มันยากไอ้ตรงเมื่อกี้นี่แหละ
โอเค
เหลืออันนึงเหรอ
เอา
แฮะ
อะไรอ่ะ
ก็ถังขยะข้างหน้าไง
หมุน
นี่ไง
เออ
อะไรอ่ะ
วิมันขี้ไว้หน้าบ้านอะแล้วไม่ยอมเช็ด
เฮ้ย
เฮ้ย ความจริงสินะ
ไม่
ด่านสุดท้ายแล้วครับทุกคน ด่านสุดท้ายแล้ว
บางทีเพราะเราไม่ใช่หัวเซิร์ฟนะแม่งไม่มันจะไม่ได้ achievement เลย
ก็น่าเสียดายไง
อืม
เราต้องปีนขึ้นไป
อะไรอีก
ปีนขึ้นไป
แล้วขึ้นตรงนี้ไม่ได้ด้วยนะถ้าบอสขึ้นตรงโน้นอะ
เพราะปีนอยู่เราปีนไม่ได้อ่ะ
อ้าวชิบหาย เอา
ใส่มือ
แล้วกด
ฮะ
ไปโดน
กดเข้ามาทำไมเนี่ย
แอม
เออ
แอมต่อด้วง ปีนบันไดใหม่ปะเนี่ย
<laughs> ค้างอยู่อยู่กลางบันไดแล้วอ่ะ
อืม
โอ้ยยุ่งเยอะจังเลย
เอาเอา
ไหลลงมา
ไหล ไหล ไหลมาข้างล่างด้วยนะ
ที่มัน
อะไร
ไม่ปีนต่อด้วยปล่อยไหลด้วย
ค่อยๆไหลลงมาเพราะว่าเมื่อกี้มันตกบันไดมาใช่ไหม
ตกบันไดแนวนี้ที่ตายเลยเนี่ย
อะไรวะ